ครับ เอฟ ซี
ไม่ผมไม่เก็บตัวไปตำ
วันนี้มีโอกาสได้ขึ้นมาหาพ่ออบตสำรองนะครับเนาะ
โอ้ยเนี่ยคุ้มเดียวเนี่ย
เบิ่งวิวทิวทัศน์ภูเขาครับ เอฟ ซี
โอ้เจ๋งก็เป็นนี่เลย
ฟาร์มงัวเพิ่นมีบ่อมีสระ
ค่าน้ำหอมด้วยพี่น้องชมค่าน้ำหอม อ่าประมาณ
จังน้อยนี่อำเภอเจ้าว่านนี่คุ้มแล้ว
เออ
ครับผม
ขายบักพร้าวน้ำหอม
ครับผม
พร้าวน้ำหอมก็ปลูกติดต่อหม่องขายแล้ว
บักบักพร้าวบ้านเที่ยวคนเด้อ
มันแพ้ว
เมื่อตั้งดินเล่นวะ
ดังบ่
สามปีได้มา
เมื่อตั้งดินหอมสามปี
เบิ่งงวดที่แล้ว
ห้อยใส่อันนี้บ่เหรอ
ทำมาทันเฮานะเออ
เบิ่งหลักฐานงวด
ใส่เม็ดบ่เด้อ
บ่ใส่ก็ได้ดอกเออ
ที่แล้วบ่ใส่ก็ได้หรอกครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่า
ท่านอบตสำรองครับผมครับผมเอามาพบพ่อกันดีครับมื้อนี้อาจารย์นักคำนวณ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันที่เขาพ่ออยู่หั่นจื้อบ่ได้เนาะว่าเลขตัวใดแด่นอนบ่
โอ้ยแม่นเราคนบ่ได้สนใจกันเดี๋ยวว่าไม่ได้ <laughs> บอกคักแต่เนาะ
อืม
เออ
รถห้องก็ยังเว้าอยู่
อืม
เอ้ารถห้องเออแม่นอยู่
รถ
ทะเบียนตัวใดครับ
เจ้าเดี๋ยวเป็นผู้ไทยเอาคักอ่ะ
ครับถ่ายอยู่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งอ่ะนะเบิ่งเอาเด้อครับแคปเอาเพิ่นว่า
หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งถ่ายอยู่ครับ
ถ้าหยุด
แต่ว่าบัดที่นี่ไทเฮือน
เดี๋ยวเอฟ
ครับผม
ซี เบิ่งก่อน
แต่ผมนี่ได้แสนหกสองพัน
งวดมึงนี่
ปาดว่ามึงได้แสนหก
ผมนี่
โอ
เออ
แสนหก้สองพันโอ
ลูก้ได้สี่แสนกว่าเมียก็ได้แสนกว่าเดี๋ยวนี้ตกไปไกลเครื่องล้าน
ปาด
ครับผม
ที่ได้มาว่างั้น
เฉพาะครอบครัวนี่
แม่นสามคนเท่านั้น
สามคนครอบครัวสามคน
ครับผม งวดนี้เนาะ
เออ
ปาดได้แปดล้าน
งวดบางหนึ่งอัน
ได้
ปาดก็ได้แขนแต่
ไกลเครื่องล้านบ่แม่นแปดล้านดอก
ไก่ครึ่งล้านห้าแสนกว่า
ไก่เครื่องล้านกับแปดล้าน
เออนี่แหละก็จังซี่แหละเห็นบ่นี่เห็นคักบ่นี่
คำนวณเอานี่ล่ะติ
สูตรมันนี่
เออก็ยังว่าอันนี้ก็ยังว่ามาเอาโลดก็ยังว่าบ่ได้แพงวิชาครับว่า
ผมว่าสิขึ้นมาเฮียนสูตรน้ำอยู่นี่
ครับผมแม่นเลย
สิขึ้นมาน้ำอยู่
แต่ว่ารอบนี้เด้อบานี่
สิขึ้นมาผู้เดียวดอกบัดนี้
รอบนี้รอบนี้
<laughs>
<laughs> นี่นี่รอบนี้รอบนี้นี่
เออเอารอบนี้บัดเบิ่งนำกันครับอยู่ที่
นี่ เอาท้ายเอานี่เพราะว่ายังว่าที่มันได้ฮอดหลักร้อยใส่ให้พร้อม
บ่โอ
โอ้มีหอดหลักร้อย
้มีฮอดหลักร้อยบัด
ให้หอดหลักร้อยบาทนี่
เรียบร้อย
เดี๋ยวคือมืด
นี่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 อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยคือ คือตัวหนังสือบ่ใหญ่สิเนาะสิไป
บ่เห็น
เอาออน
เขียนใหม่ซะบ่เนาะ
บ่เห็นบ่เห็น
เอาก็
ลอกเอาไหม
มุ่งตรงจากผู้พ่านมาตัว
ครับผม
นี่เหรอนี่เห็นบ่นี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 ่
อ่าที่โทษสูตรเมีย
สี่หนึ่งเจ็ดอิงติ้งวะนี่หลักร้อย
โอ้ เข้าสี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลย
เฮ้ยคนบ่อยากหัวซ่ากันเนาะ
ปาดพ่อคำพี่เอามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยพ่อคำพี่เมีย
โอ้ เบิ่งคัมภีร์ดูครับ
คำพี่นี่ยังว่าเขาเจ้าตายเบิดแล้วพุ่มเขาเจ้าเอาให้
เอามาเบิ่ง
โอ้พุ่นน่ะ
นะ
ปาดโทษ
คัมภีร์ที่เอาสมุดมาเลย
อาจารย์อาจารย์นี่ไปเมื่อไหร่บ่ครับ
นี่เออ
ปาดจนเปีย
นี่เห็นว่าอันไอ้สี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ
ครับผม
อืม
ว่างหัน
ครับ
อืม
แต่ว่างวดก้อนเนี่ยนะกะหนึ่งเก้าหกนั่นกะจริงๆคือกันเด้อ
อืม
นี่เห็นว่านี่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 หนึ่งเก้าหกคือกันเด้เนี่ย
เออ
อันแต่ว่าอัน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 ศูนย์เจ็ดนั่นอยู่ไสบุศูนย์เจ็ดมีบ่บุ
นี่ครับคัมภีร์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะพี่น้องผู้ชม
ปาดโทษจนเปียหมด
สามศตวรรษ
เน่าเบิดแล้วเด้
ครับสามศตวรรษมาก
มันออกอีหยังก่อนเหรอแปด
แปดศูนย์เจ็ด
นี่เด้มีคือกัน
แปดเออแปดศูนย์เจ็ด
เออแปดศูนย์
โอ้ยบ่ผ่านทักเที่ยวหวยลักร้อยเออละ
<laughs> อ่ะ
มันเงียบไปสักตอน
เอา
เอาเรื่องไปกัน
เอาครับผมอุบไว้อุบไว้สักก่อนเนาะ
โอ้ย เออเออ
เอาค่อยเบิ่ง
ป้า
เดี๋ยว
ตัวเลข
คัมภีร์
ฟ้าว
กัน
แม่ป้าก็เก็บได้โดนคักแท้ครับ
เอาว่าเก็บได้โดนเนี่ยว่าแต่ว่าที่แน่ๆนั่นคือเศร้าเฮ็ดโดนแล้วเด้นี่บอกซื่อๆ
อืม
อืม
บ่หัวซ่าโดนแล้ว
ครับผม
ขนาดบ่ได้โฮซ่าได้
บาดนี้มันเป็น
สี่ห้าแสน
วิกฤตจังซี่เห็นบ่ คนอื่นมันทำแล้วก็ต้องเฮ็ด
ครับ
ผู้อื่นก็บัตรหลุดบัตรเข้าคือกันเขาเจ้าก็เฮ็ด
แม่ ครับแม่นอยู่บรรลุบรรเขาธรรมดาครับ อาจารย์ดังๆก็รุดได้คือกันครับ
แต่ว่าบรรลุนั่นเอาบักสมมุติไงมาพร้อมเด้อสอนี่มาพร้อมเด้
โอ
เออ
อสิเขียน้ให้บักเมืองเกิ้งมีเก้งให้เลยหมู่เจ้าต้องหามาพร้อมดิ
โอ้ครับ
ไปให้แนวทาง
โอ้นี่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 แบบนี้
อืม
แบบ
เออ
แบบนี้
บักลึกเกยเลย
อืมเอาวันนี้ซะก่อนป้านลงพี่ท่านวางลงพี่
อย่าอย่าฟ้าวนะให้เขียนก่อนนะโอ๊ยเขียนน้ำข้องเก่าได้ไหมมึงยังว่าแต่อยู่จังซี่ยังลืมอยู่
เออเออ
เอาเอามึกพี่ได้นั่นมึกนั่นตัวนั้นเขียนนี่
โอ้โธ เอาใบเดียวท้ายแล้วเนาะ
ครับผมใบเดียวทายไปเลยอ่ะ
เออเอาเอาเอามานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้เอานี่ขึ้นมาท่าน
เขียนด้วยกับมือ
อืม
จ้าจ้ากันพี่น้องงวดที่แล้ว
โอ้ได้ห้าแสนกว่าติ
เสียด ล้านนะพี่น้องชม
ถือเบิดครอบครัว
วิ่ง
มาเบิ่ง
ป้าได้คักเนาะ
ถือสามตัวบ่ท่าน
ล่างก็เนาะ
ครับผม
สามตัวก็ได้สองตัวก็ได้
เนี่ยมัน เอฟ ซี ไอ้บ้าน
เอามาเบิ่งกันสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งล่าง
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ปุ่นอิ่มนะ
อืม
ครับผมโอ้ป่านนั้นน่ะ
ฟันในพร้อมตัวเดียวคือเก่าเนี่ย
ครับหก
โอ้วิ่งหก
เออ
วิ่งหกล่าง
บาทที่นี่
ครับผม
ก็สิมี สองหก สี่หกนี่เหลืออยู่สองคู่เท่านี้ตัดเบิดแล้วเด้นี่
ตัดแล้ว
เออเรียบร้อยแล้วนี่
ครับผม
เออ
บาทที่นี่บอลมานี่
คน
แต่ว่าบนบ่มีวิ่งเด้อ มันอุ้ยปุ้ย
มันเลยไปสิ
เออมันหลายเจ้า
โอ้นี่ล่างวิ่งหก สองหกสี่หก
บนนี่ตัวแรกก็คือ สองห้า
เว้ย สิมาบนบ่
บนที่นี่
แปด
อ้าว
ห้า
แปดห้า
โอ้ยบ่อยู่นี่หานี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
เก้าสี
นั่นเห็นบ่
่
เก้าสี่
นั่นเข้าล็อก
เก้าแปดนี่
เก้าแปดครับผม เก้าแปด
ซ้ำนี่ละจบแล้ว
นี่ซ้ำนี่
โอ้
โอ้มาออกช่องผู้ขาได้ไปเก้าแปดผ้ารวย
สามตัวเลยท่านสามตัว
โอ้สามตัวเสียวอีกที่สุด
โอ้ย
ครับผมเอาสามตัว
ป้าตัวจริงๆเลยว่ะ
ถือเลขสามตัวมันเลยเตรียมกระเป๋าเอาหยะไว้คือยังดิ
สี่สองห้า
ครับผม
ก็ สี่เก้าแปด
เก้าแปดผ้ารวยดินี่
มาที่นี่ก็ หก แปดห้า
ครับผม
ห้าแปดห้า
โอ้ครับผมสวยงามมาก
มานี่ก็ สี่ เก้าสี่ ที่นี่ก็มา หก เก้าแปดเอามีเท่านี้ละ
โอ
มีหกมีหกคู่นี่ละ
้ หกคู่
หกคู่เลขสามตัวนี่
เลขสามตัวมีหก
ถ้าคุณพ่อคุณพ่อสำรองนี่เดี๋ยวจะฝากถ้าคุณพ่อสำรองนี่
อวยไปให้เขาเจ้าเบิ่งคักๆด้วย
เออ
บนจะให้เน้นตัวไหนครับผมถ้ามากที่สุดของคุณพ่องวดนี้
จู้นี่บ่
ครับผมบนสี่คู่สองตัว
แต่ว่า เว้าเรื่องเลขน่ะมันติดกันเบิดได้อยู่นี่
ครับผมติดกันหมดทุกตัว
อืม
แต่ว่าแฮงอัน เลขเขาเลขติดเขาสิมีอยู่ มีสองมีห้ามีเก้า เลขติดเด่น
มีสองมีห้ามีเก้า
มีสองมีห้ามีเก้า
เออมันมีน้ำเบิ
มันติดเบิดเนาะ
มันมีเบิดทุกตัว
ดทุกหมองเออมีเบิดทุกตัว
เออ
กะว่ามักเบิดทุกตัวล่ะออกตัว
ครับผม
เออ
ใดก็สร้างหัวมัน
เอาเอาเป็นมันว่า
เออแม่น
ตัวมักแห้งที่สุดนะครับ
ฮะ
ตัวมักแห้งที่สุดเอาเอาจักคู่จักหางครับ
ตัวมักแห้งที่สุดก็คือ
ครับ
ลางนี่แหละเพราะว่ามันมั่นใจลาง
โอ้มักลาง
เพราะว่า
โอล่าง
อืม
คำนวณมาได้ครับ
สองหกกับสี่หก
งวดก่อนก็ว่าหนึ่งตัวเดียวกันว่า
แม่น
งวดนี้ได้หกตัวเดียวคือกันแต่ว่าบัดนี้ก็จับใส่
ครับ ครับผมอ่ะ
อืม
เอา
ก็ได้
บ่มีตัวเน้นเนาะมักคู่ตัว
ครับมาคู่ตัวรักพี่ก็เสียดายน้องนะ
อืม
แต่ว่าความความเป็นไปได้ตัวนี้แหละชั่วที่สุด
พี่ผู้ชม
นาน
ครับผมอ่
นี่ก็คือ
เห็นบ่ สองหา
าครับผม
ยัง
เออ
เออ
มีตัวมักอยู่
สองห้า
อืม
เอามึงเจ้าก็สอหาเนาะก็บอกว่า โอ้ยมันสอข่อยคักข่อยแน่จนข่อยหลงสูตร
ครับผม
เออ
<laughs> ว่าสิบ่บอกเราหน้าตี
เออ
เออว่าสิบ่บอกได้ว่าให้มึงเจ้าเดาซุ่มไป
ครับผม
บ่ว่าเลขตัวนี้
ส่วนส่วนล่าง
ไป
หก
อุ้ยไข่
วิ่งหกเนาะส่วนล่างวิ่งหกก็มีสองหางตอนนั้นพี่น้องชม
สองหาน่ะ
สองหกกับสี่หก กะจัดเลยนะพี่น้องชมว่าหลายหางกัน
แต่ว่าบัดนี้ฟังบัดนี้สิสิฟันให้โตเดียวเคียงๆ
นะครับผม ครับผม
โอ้นั่นนั่นก็มี
คือกัน
ครับ
เอาเอาเอา
ฟันให้
ผมเอา
เอานี่เอาสีแดงสีแดงสีแดง
ตัวเดียวเดียวแล้วปล่อยครับ
ห้ามกระพริบตานะพี่น้องผู้ชม
เออ
อ่า
ห้ามกระพริบตานะครับ
สีแดงสีแดงเออ
เลขสามตัวนี่ฟันให้ตัวเดียวเลยก็คือ
ครับผม
เก้าสองห้าไปเล
เก้าสอง
ครับผม โอ
ย
สุดยอดเลย
อันนี้บน
้ครับผมเก้าสองห้า
เก้าสองห้า
อืม
นี่ละตัวมักครับ
ตัวมักครับ
ตัวมากคักครับผม
เออถามหาเนาะ
ตัวสีแดงเคียงครึ่งเลย
เอานะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้ว กับเขาสามตัว ถึงได้เสียดล้านเนาะพี่น้องผู้ชม กะย้อนสามตัวนี้บัดที่งวดนี้สามตัวเก้าสองห้า
บ่ว่ามันงามอยู่เลขตัวนี้มักอยู่
จะมาอีก
อืม
ค่อยติดตามพี่น้องผู้ชม
หรือไม่วะเตี้ย
อ่า จะมาอีกกันหรือไม่
เอาก็ มันก็ต้องวางสัตว์ตัว
คอยรุ่นกันพี่น้องผู้ชม
อ่า เอา
รอผลวันที่สิบหกนะครับผม รอผลวันที่สิบหก
ก็คือเว้านั่นล่ะมันก็มีเขาไม่หลุดสมมุติว่ามัน
ครับผม
มันเข้าก็ดีไปแต่ว่าคันมันบ่เข้าโอ้ยมันเป็นเก้าคือเว้านั่นแหล้ว
ครับผม
แต่ว่าเว้าเรื่องเฮ็ดเลขนี่เฮ็ดมาแต่โดน
ครับผม
อายุการใช้งานนี่ก็เบิ่งรถคัมภีร์
ครับผม คัมภีร์เนาะ
เออ
จนตั้งแต่สาม
แต่ว่ามีหลายยี่ห้อเด้ที่บอกยี่ห้อนี่
ครับผม
อ่านให้ฟังนี่นี่ตัวนี้ก็ เรียกนี่บ่ผ่านจักเทื่อเด้นี่
โอ้อันนี้ยี่ห้อนึงวะนี่
เออยี่ห้อนี่ก็บ่ผ่านจักเทื่อนี่
ครับผม
แต่ว่าเจ้าของก็ตายแล้วนี่เจ้าของผู้ให้
ครับผมโอ้ตำราตัวนี้นะครับพี่น้อง
ไอ้ตำราหลักร้อยนี่ก็เจ้าของผู้ให้ก็ตายแล้ว
คุณ ครับผม
อืม อันนี้ก็ตายแล้วนี่
ครับผม
โอ้บ่ เบิ่งตำรา
เลขล็อกนี่
ครับ
เลขล็อกนี่ประจำวันนี่
อ่าตำราเรียกล็อกประจำวัน
ตายแล้ว เออ
ก็ได้ไปแล้วนะครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วเจ้าของเพิ่น
ป๊าด
นี่สูตรนึงอีกมันหลายสูตรเด้
ครับผม
นี่สูตรนี่เขาก็คัดออกมาแล้วนี่คือว่าตามวันนี่มั้ตามวันนี่เขาจะคัดให้คือว่าวันอาทิตย์ที่มีสี่กับแปด
ครับผม
วันจันทร์ที่มีห้ากับเก้า วันอังคารก็มีหนึ่งกับหกแต่ว่าลังเทียออกน้ำกันหกหนึ่งไปซะเด้ว่ากัน
ครับผม โอ้
เขาที่บอกว่าท่านนี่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 เลขที่
ครับผม
ที่ว่าโอเคของเขานี่เขาคัดออกมานะ เขาคัดออกมาให้คันนั้นก็ลังเทียก็เป็นหลักสิบลังเทียเป็นหลักหน่วยแต่ว่าอันทุ่มนี่เขาเน้น แต่ว่าเน้นก็เป็นหยังลังเทียมันบ่เข้าเนาะ
ครับผม ครับผม
เน้นจังไดเน้นบ่คือเน้นหัวปลาคอเด้อยู่จริงๆเลยหัวปลาคอ
เมื่อครับแมนบ่ขึ้นเห็นว่าบ่คอใจใช้แห่เนาะ
เออ
อ่ะพี่น้องท่านผู้ชมก็
นี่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 สูตรอันที่ที่เฮ็ดตลอดนี่เห็นบ่
ครับผม
เออเดี๋ยวผมสิมาเฮียนเอาดอกบ่ยากดอก
เออ เอาไปแล้วบ่ เอาไปแล้วเห็นบ่
นี่คือเบิ่งตำราคัมภีร์
ยัง
นี่ทุ่มหนึ่งอะเลขล็อกของเขานี่ก็โอเคคือกัน
ตั้งแต่ ครับผม
ให้ว่าอาจารย์นี่ไปหมดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออไปไว้แล้วบ่ยังจะคน
อาจารย์
จำได้เบิดเหลือแต่ลูกศิษย์
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวแต่ผู้เดียวนะว่าญาติไปกวนก็เลยให้หมู่เขาเจ้าไปผู้ใดอยากได้ก็มาเอาอะไรวะบ่แพง
ครับผม
นี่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 สูตรมันเต็มแล้ว นี่วันประจำวันแล้วนี่ก็ได้
ประจำบ้าน
เออ
นี่งวดงวดก่อนมันมันออกวันศุกร์ของบ่นี่
เออมันถึกมันถึกเออเข้าใจอยู่ประจำวันอันนี้
อ่า
เออเนี่ย
ฮู้อยู่
เอาเข้าใจกัน
อืม
อย่าเถียงอาจารย์แม่
อ่า บ่เถียงบ่เถียงบ่เถียง
แม่น อย่าเถียงอาจารย์เนาะ
อืม
อาจารย์นี่หูจักอยู่เด้ลังเทียก็เลย
ครับผม
มันมีเส้นอยู่มาอ่านบางนี่นี่เหลือ
คัมภีร์จนอืมเออ ครับ
สูตรตัดลักร้อยได้บาท
บ่
โกสุดตัดหลักร้อย
โอ้สูตรตัดหลักร้อยก็มี
เออ
ตัดโอ้
อ่ะ
แต่ว่าไฟนี่บาดนี้
เอาจังสิ
คันมันบ่ตัวเดี๋ยวให้ฟัง
ครับผม
นี่ลักร้อยสิมีอยู่ สามสี่ตัวโอ้ยสามตัวนี่แหละนี่
หลักร้อย
เออสิเหลืออยู่สี่ห้าหก
หลักร้อยเลยสี่ห้าหกนะครับ
ข้างบนนี่ถูกตัดแล้วนี่ทั้งหมดนี่มันสิตัวเฮาบ่ซะดิ
อืม ครับผมก็ค่อยเบิ่งกันเนาะ
อืม
เออ
ก็ต้องถามผู้เฮ็ดนั่นแหล้วตัวบ่ตัว
เพราะว่า แต่ว่าคันสมมติว่ามันเข้าบัดรุ่นก็จังค่อยเว้าไปอีกเทื่อนึง
ครับ
อ่ะครับผม
แต่ว่าเที่ยวนี้อาจจะควมก็บ่บ่ถึก
หลักร้อยเดี๋ยวสองห้าหก
บ่แม่น อันเหลือสี่ห้าหกนี่แหม
โอ้ได้สี่ห้าหกพอแล้วพอ
อืม
เออเหลือเท่านั้นซุมนี้
โอ้โอ้นั่นมันสองพันห้าร้อยสิบห้าเนาะ
ซุมนี้เรียบร้อยแล้วนี่ซุมนี้เรียบร้อย
ตัดไปแล้ว
ตาไล่พี่น้อง
เบิดแล้ว
เอฟ ซี ครับผม
อืม แต่ว่าตัวนี้มักส่วนตัวสำบวกเก้านี่ เก้าสองห้า
เก้าสองห้าตัวมาก
เก้าสองห้าแต่ว่ามาไทยเรียกก็คือเก้าเปียด เลขตานี่ว่าจะไปเพราะ
โอ้ตัวมากครับ
เก้าแปดถ้าถ้าสองตัวมันบ่
ว่าไปซื้อ ซื้อลอตเตอรี่นี่เอรี่แล้ว
ก็ถ้าสองแปดไอ้เก้าแปดนี่เรียกตัวนี้
อืม
สองสองตัว
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเพราะว่า
ถ้าเป็นสามตัวนี้ก็คือ ตัวนี้
เออใน คือในความมักว่าจะไปเพราะว่าหยังว่าที่เลขตานี่มันต้องออกมาเก้าแปด เลขล่างเด้
ครับผม
คันบ่ออกเก้าแปดก็สิออกซุมนี้
อืม
แต่ว่าตัวนี้นั่น มันงวดก่อนก็ออกเก้าสองมันบ่
ครับผม
มันมาสอง
อ๋อมาสอง
วังหันมาหนึ่งมันมารอบวังหัน
ครับผมแมนมาหนึ่ง
นั่นล่ะรอบนี้มาหก
งวดนี้มาหก
เออ
ก็ได้เป็นสองหกสี่หก
เออเหลือเท่านี้ตัดคอรอละสิบตัวเลยเท่านี้
ครับผม ตัดเหลือแคนๆเนี่ย
โอ้ โอ้สิบตัวเหลือสองคู่อันนี้ล่างเนาะครับท่านผู้ชมล่าง
เออ ให้ว่าเดี๋ยวนี้ ปั้นบ่มีน้ำเลยว่าจะไป
ครับผม
ล่างวิ่งหก
แห้งกักแห้งแน่แล้ว
เออเฮียงครับแล้ว
เพราะว่าส่วนบนพ่อมันบ่ให้
ครับผม เอา
เออ
เลขวิ่งพ่อบ่บ่ให้บนวิ่งเลขวิ่งบ่ให้
บน บนตัวเน้นก็ สองห้า
เออ
มันสิบ่เป็นล่างบ่ท่านสองห้าห้าสองนะ
เป็นหยังก็สร้างมันแล้วแต่ว่าเน้นให้ละแม่ เนาะ
ครับผม
คันมันออกสองห้าก็ถือว่าเขาเก่าตัวน่ะ
ส่วนล่างนี่วิ่งหกเนาะครับเนาะ
เก่าคือเก่าครับผม
บนล่างไหม
ฮะ
สองหกสี่หกบน
อืม
บ่มีผู้หูจักดอกผู้บอกก็อยู่นี่
ครับ
อืม
ผู้ออกอยู่พูดเหมือนว่า
ครับผม
แต่มันถือกันแล้วไปตัวเฮาไหม
ส่วนบนก็สองห้าแปดห้า
แต่ว่าคันว่าบ่ถือก็อย่าว่ากันเพราะว่าก็คือเว้านั่นล่ะแม่นบ่หั่น
เก้าสี่เก้าแปดเนาะครับ
ครับผม
ก็ธรรมดาครับ
อ่ะ เอฟ
อืมมัน
มันเป็น
ซีแคปหน้า
ก็มีเข้า
แนวทาง
จอเรียบร้อยนะ
มีหลุด
เออ มันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับเด้อ อ่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่ออบตสำรอง
แต่ว่าก็
ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ซึ่งงวดที่แล้วพ่ออบตสำรอง
แต่ว่างวดที่มามาหลายๆขั้นกว่านี้เด้อ
ได้เสียล้าน งวดงวดนี้พ่ออบตว่าจะเอาจักสามล้าน
เพราะว่าหยังว่าติ
ต้มเป็ดบ่
บ่พ่ออบต
เออ
ฮะ
ฮะ
ต้มไก่บ่
เอาอยากหยังก็กินตัวมันบ่อึดนี่แหละ
เออ
ครับผม
ปวดขาปวดขา
จังน้อยนี่มีฮอดน้องงัวพุ่นออก
ครับผมโอ้
เออโอ้
เว้าหยัง
ย
มีอยู่บ่ผู้เจ้าได้กินได้เที่ยวบ่น้องงัว
เว้ยข้อยกินอยู่เรื่อยดอก
คนบ่เลี้ยงเนาะ
ยังแต่น้องอันหนึงอะบ่ได้กินจักเทื่อ
ครับเดี๋ยวจะพ่อเก็บตำราแล้วผมจะถ่ายคลิปเอาไว้อยู่อ่ะขอบคุณขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
แต่ว่า ห้วยน้องเมียอย่าไปอยากเถาะ
เออเอา <laughs> อย่าฟ้าบอกเดี๋ยว อัดเทปอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายนะครับท่านอบ
ครับผม
มามาผม
ตสำรอง
ครับ
เอาเอาเอาตัวนั้น
เนาะครับเนาะ
ผม
มาเปิดด้วยตัว
ครับผมครับผม
ไหน
ตำราเมื่อกี้นี่
ครับผมนี่คือ เลข พ่ออบตสำรองนะครับเนาะ วันที่ สิบหกกรกฎาคมหกห้า วิ่งล่างหกนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อนี่คือเลขพ่อสำรองนะครับเนาะอบตสำรอง เอ่อล่างมันก็ให้หก จับคู่มีสองหกสี่หกนะครับเนาะเลขล่าง เลขบนมีสองห้าแปดห้าเก้าสี่เก้าแปด นะครับ เลขพอสำรองเลขสามตัวก็มีสี่สองห้าสี่ เก้าแปดหกแปดห้าห้าแปดห้า สี่เก้าสี่หกเก้าแปด แต่ว่าเราเน้นตัวนี้นี่ เอฟ ซี ครับนี่ เก้าสองห้านี่ นะครับเก้าสองห้าเราเน้นให้เลยนี่เน้นเลยนี่เลขสามตัวนี่นะครับเนาะ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อมากระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะนี่คือเลขพ่ออบตสำรอง พ่อแต้มเนี่ยขึ้นไปเอามา ฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน นะครับเนาะถูกหวยรวยเงินกันวันที่สิบหกกรกฎาคม นะครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ